six six ถ้าคุณเห็นเลขเจ็ดหกหกหกช่วงนี้นะครับ Angel Number ของคุณเป็นเป็นการเป็นการการันตีเป็นการ confirm ว่า confirm ว่าสิ่งที่เนสพูดไปเป็นจริง และเนสจะบอกว่าคนที่เขาทิ้งคุณไป คนที่คุณเคยรู้จักเคยเคยเดทด้วยคุยด้วย แล้วเขาทิ้งคุณไป หรือว่าไปไปเดทกับคนใหม่ ไปโพสต์รูปกับคนใหม่ในที่เขาไปโพสต์รูปกับคนใหม่ ไปโพสต์รูปกับคนใหม่ ไปไปเปิดตัวกับคนใหม่ หรือว่าคุณทิ้งเขาหรือว่าออกแตกแยกออกจากห่างกัน คนคนนี้เขาจะกลับมาแล้วเขาจะมาขอคืนดีจากคุณด้วย Six of Cups เขารู้สึกว่าคุณเป็น Twin Flame แล้วก็เป็น Soulmate เขารู้สึกแบบนั้น เขารู้สึกได้ถึง soul ของคุณ เขารู้สึกได้ว่า เขารู้สึกได้ว่า เฮ้ย คนคนนี้คุณน่ะคือ Twin Flame คือ Soulmate ของเขา ตอนนี้ไพ่เนสเห็นชัดมากๆว่าเขาฝันถึงคุณเยอะมากๆ ด้วยไพ่ Angel ด้านบนนี้ เขาฝันถึงคุณเยอะมากๆ แล้วเขาเรารู้สึกว่า คนเนี้ยเขารู้สึกว่า เฮ้ย รู้สึกได้ว่าคุณน่ะคือ คือเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น Twin Flame แล้วเป็น soulmate ของเขา คือสวรรค์จักรวาลถูกจัดสรรมาให้เขาแล้ว เขาคิดแบบนี้ แต่หลังจากที่เขาทิ้งคุณไป เขาห่างหายคุณไป โอเค message นี้กลับมาแล้ว ไม่รู้ว่าคุณจะทัน reading รอบแรกหรือเปล่า แต่ message นี้กลับมาแล้ว เขาจะมากลับมาด้วยคำขอโทษและดอกไม้ message นี้แรงมาก King of Cups โอเค confirm อีกแล้วระดับหนึ่งว่า พลังงานของคนนี้เป็นผู้ชายนะครับ ไม่ว่าคุณจะดีลอยู่กับ masculine energy feminine energy แล้วก็แล้วแต่ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย hold tight ฟังแป๊บ รอแป๊บนึงนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้หญิง พลังงานคนนี้เป็นเป็น masculine เป็น masculine แล้วเขาคิดว่าคุณคือ soulmate ของเขา คุณคือ twin flame จากเขา หลังที่จากที่เขาหายไปแล้วทบทวนตัวเอง หลังจากที่คุณหายไป หลังจากที่เขาหายไปแยกทางกันเราทบทวนตัวเอง แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย เรารู้สึกว่าพลังงานนี้จะย้อนกลับกัน ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณคุณรู้สึกว่าคุณตระหนักได้แล้ว คิดได้แล้วว่า คนคนนี้คือ twin flame ของคุณ คือ soulmate ของคุณ คือคนรักของคุณ แล้วคุณอยากกลับไป หาเขานะครับ พลังงานนี้ชัดเจนมากๆไม่ว่าคุณจะมาฟังไลฟ์หรือมาฟังย้อนหลังนะครับ message นี้เดือนของ April คนเก่ากลับมา นะครับเดี๋ยวจะ recap ให้ฟังคนเก่ากลับมา ได้เงินจากชาวบ้าน ไฮไลท์อันนี้เหมือนเป็นเหมือนเหมือนสำนักข่าวอันหนึ่งเรามองเนสเป็นแบบ สำนักข่าวอันหนึ่งนะครับเหมือนแบบเป็นรายงานข่าวจาก จากเบื้องบนจากแบบ จากจักรวาลนะครับเป็นไฮไลท์ช็อตเด็ดไฮไลท์ช็อตเด็ดจักรวาล นะครับเดือนเมษา คนเก่ากลับมาขอคืนดีนะครับเขาคิดว่าคุณเป็น Twin Flame แล้วก็ในส่วนของ เรื่องเงินนะครับจะมีการได้รับเงินจากชาวบ้านใครที่ตามหา sugar daddy sugar mommy เข้ามาแน่นอนนะครับและได้เงินคุณจะได้รับเงินเป็นแบบ ได้เงินแบบเงินส้มหล่นเงินแบบเงินสายฟ้าฟาดแล้วเงินเหล่านั้นนะจะทำให้คุณดูดีแล้วก็สวยขึ้นไม่ว่าคุณจะลงทุนอยากจะทำศัลยกรรมจะฉีดโบท็อกซ์จะไปเติมหน้าจะไปทำผิวอะไรก็แล้วแต่คุณปังแน่นอนเดือนหน้านะครับในเรื่องของรูปร่างภายนอกเนาะ โอเค ความรักอยู่ดีก็เข้ามาเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วเนจะบอกว่า เขากลับมาขอคืนดี message นี้แรงมากๆไม่รู้เป็นของใครนะครับ โอเค หลังจากนี้เราจะมาดู pick a card กันนะครับทุกคนพร้อมไหม pick a card เดี๋ยวเนจะ เนจะเอ่อ เนจะ ขอที่ชาร์จแบตแป๊บนึงนะที่ชาร์จแบต นะครับถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับไปโหวตกันด้วยนะ ว่าช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณเป็นยังไงกันบ้างนะครับเนี่ยอยากรู้พลังงานของคุณมากๆวันนี้พลังงานดีมากๆรู้สึกว่าใครที่ฟังอยู่แล้วไม่ยอมทักทายเนสเนสจะโกรธมากๆ <laughs> คือพลังงานดีมากๆทุกคนเพราะปกติเราไม่ไลฟ์กัน นะครับแล้วแต่ว่าคลิปเนี้ยเนสจะเนสจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเนสจะไม่ลบทิ้งเนาะเพราะอยากให้เป็นคลิปของเดือนเดือนเมษาบ้างนะ แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปไหน